สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องครับ มึงราคาวัวส้มป่อยน้อยเด้อ มื้อนี้15ครับมีนาคม2564พาเบิ่งราคาพอฟัง พาเบิ่งหลากหลาย มื้อนี้ย่างให้รอบหนึ่งสองรอบ ก่อนสิถ่ายทำ ราคางัวพอฟังลงพอสมควรครับ พาพี่พาน้องเบิ่งเด้อพอฟังให้พี่น้องกันเด้อ แม่ลูก ไทบ้านไทกระโดนไทกี่บ้านเฮา นี่ ลูกสิ งวดสิปีแล้วตัวนี้ 35,000แม่ลูก ถ้าแยกนี่ลูก20,000แม่15,000อ๋อแม่มันสมแล้วบ่นี่ขึ้นแล้ว สมโตไว้จักเดือนแล้วครับนี่2 เดือนเพราะว่าลูกมันใหญ่แล้วก็สิว่าก็สิถามว่าสมแล้วบ่นะ ลูกนี่เข้าปีแล้ว ลูก20,000แม่15,000แม่สมโตไว้2 เดือนแล้ว เออไทบ้าน ไทกระโดนบ้านเฮา แถวโคมนี่ก็33,000ครับ ราคาห้องต่อรองได้เด้อ ไทบ้าน แม่สาว แม่สาวบ่น่ะ มาเบิ่งไทบ้าน บักเถิกเท่าไหร่ล่ะบักเถิกนี่ของเพิ่นบ่
6,000
26,000ไทบ้านไทกระโดนไทกี่บ้านเฮาหลายนี่ไทบ้าน แม่ลูก ส่วนตัวนี้เป็น งัวขุนอุ้ย งัวหายพี่น้อง
แน่จะได้คือของบ่ซื้อมัน
26,000เอามาคมเดียว
เออคมเดียว
โอ้
ครับต้องเถิกตัวหนึ่ง
เขาเบอร์อยู่บ่เออฝากไว้เนี่ย
084
084
962
962
3563
3563หนุ่มเมืองสร้าง
หนุ่มเมืองสร้าง
เบอร์นี่คือให้ดูเดี๋ยว
<laughs> บ่โทรมาจากเทื่อบ่ ให้ไปบ่โทรจากเทื่อบ่
หมายว่าหมู่บ้านก็ถูก
บ่ แซวเด้อพี่น้องแซวแซวเออ
บ่ว่า
สำโรงทาบเนาะสุรินทร์ของเราสวัสดีครับ ทักทาย
ไปเลย
เออทักทายพี่ทักทายน้องจักหน่อยกัน พ้อกันนัดละสองมื้อก็เลย ฮู้กันอยู่พอสมควรอยู่ เออ ข้างในล่ะนี่ เป็นวันจันทร์ที่งัวเยอะที่สุดครับ ตั้งแต่ตั้งตลาดมานี่ เพราะว่างัวล้นไปข้างหลังคือกัน เออ คนก็หลาย พี่น้อง
8,000 ขาย
แม่ลูก28,000โหมองเอาเลยบ่
13,500 ก็มองขาย อันแม่มัน
โอ้นั่นแม่นี่ลูก
มองขาย
28,000
ไปแล้วไปเลี้ยงใส่สงกรานต์นี่บ่ได้ขายเอาลงไป
เออ
ให้ 3,000 ขาด
คุณใช้สงกรานต์
พอเจ้า 4,000 5,000 ขายบ่ได้จะไหน
แม่ลูก28,000
แม่ไทยลูกเนี่ย
28,000ราคาห้องครับต่อรองได้ไทบ้าน
วัวไทย มีลึงพร้อมลูกมัน ลึงยาวพร้อม
จักเดือนละซ้ำนี่ 7-8 เดือนมั้งนี่ พอตุ่มๆแม่จอยเนี่ยเนี่ยนะครับแต่เหลือตัวหนึ่ง
ตัวนั้นก็12,500 ขายได้ตัว
12,500ไอ้ตี ไทบ้าน 12,500ราคาห้องครับต่อรองได้ 12,500อันนี้ขอบคุณหลายๆสองโต
ไปมีหยังก็โทรมาเบอร์นั่นล่ะ
<laughs> พ่อเบิ่งไทยบ้านนี่อีก ตัวผู้กับตัวแม่เนี่ยสิเบิ่งราคาหมื่นเท่าไหร่ครับนี่
ฮะ
เท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
ใส่
นี่
ตัวน้อยนี่บ่
นี่ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
13,500
13,500ผู้ อันนั้นนี่ตัวแม่นี่
ตัวนั้น 14,500 ต่อได้เล็กๆน้อย
13,500ต่อรองได้ ถ้าเบิ่งไทยบ้านหลายๆเอาราคาพอฟัง 14,500ไทยบ้าน โอ้คนยัง 13,500เด้อเออ สูงวันเมตรครับ หน่อยๆถึงว่าราคาพอฟังไง ไทยบ้าน ขอบคุณนะครับ พาพี่น้องย่างเดี๋ยวสิพาเข้าข้างใน พาเบิ่งชาโลเล่แม่ลูก50,000มื้อนี้มื้อ เสริมเลยพี่น้องแต่คนหลาย ค่อยๆเบิ่ง โอ้นี่แม่ลูก26,000
จ้ะ
เออ ราคาพอฟัง ลูกยักษ์ตัวเหรอย่ายนี่
ตัวแรก
ลูกตัวแรก ลูกตัวแม่เลยพี่น้อง
จ้ะ
เออแม่ได้อยู่เมตรหนึ่ง ลูกว่า80 เซน 26,000
จ้ะต่อได้
ต่อรองได้ นั่น
ตัวนั้น32
เออแม่ลูก26,000ไทยบ้านไทยบ้านเอาราคาพอฟัง แม่ลูก26,000ลูกตัวแม่26,000 บาท พ่อมนี่32,000แม่ลูกเพื่อน ยายมันลูกยักษ์โตแล้วพ่อมนี่ ลูกแรกกัน ท้องว่างทั้งคู่ ท้องว่างทั้งคู่บ่ลูกยังน้อยอยู่นะครับ32,000ห้องนะพี่น้องต่อรองได้ ถ้าเบิ่งหลากหลายเนี่ย ให้บ้านแม่ลูก32,000 บาท ลูกตัวผู้ โคมสอง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
32,000
มาบ่ได้หอกระบ้อง
ยายเอามาสองโคมบ่ เอ้ายายฝากเบอร์ไว้บ่สะดวกบ่ เบอร์โทรยาย
091
091 665
8594
8594กันทะลักสีเกตถอนเขา นึกอยู่ อีกผู้หนึ่งไปไหนก็บ่เห็นมาแล้วกัน
อีกคนนึงไปนครพนม
โอ้ ใช่บ้านใช่บ้าน พอมากในโอ้คนหลาย มื้อนี้มื้อเสริมเลยพี่น้องได้คนก็หลายวันจันทร์ ว่าหลายมีโอกาสมาเด้อ ส้มป่อยน้อยครับ โอ้แม่สาวตัวนี้งามเลย เปรียบเทียบเบิ่งครับสาว เปรียบเทียบกับตัวหันโอ้ ขามันเท่าไหร่หน้า 35,000โอ้ ตัวดีอยู่ด้วยนี่แม่สาวแม่นบ่ครับนี่ งัว103
เฮ้ยก็ให้หน่อยแล้วกันนะเนาะ
35,000ถามให้พี่น้องเบิ่งหมองเอาเลยเท่าไหร่ครับนี่
ก็อยากได้33ครับ
33,000รอดได้อีกว่านั้นบ่ได้บ่
บ่ครับ
33,000โอ้ราคาพอฟัง พี่น้อง โอ้ยตาย งัวหายงัวหาย โอ้โห <laughs> น่า ใจเย็นใจเย็น มองเอาเลย33,000ครับ พอฟังพอฟังราคางัวมื้อนี้ พอฟังแฮง พ่อใหญ่ เอามีการต่อรองอยู่เดี๋ยว เอามาตัวเดียว โอ้นั่นก็แม่น แม่ยังนั่นแม่แยกลูก เท่าไหร่ครับค่ามัน 46,000ลูกจักตัวละสาม หมดนี่สมเนาะ 46,000ครับ บ่ทันได้สม เพราะราคามื้อนี้ราคางัวมื้อนี้พอฟังนี่พี่น้องพอฟังหลาย 46,000 บาท เป็นราคา ห้องนะครับต่อรองได้140ได้อยู่ ลูกสามล่ะ ซี่โครงก็บ่ยุบบ่สุบบ่หลอด ขาแข้งใหญ่ หางลามดี 46,000เด้อเบิ่งหน้า คม มีเครื่อง งัว146,000ตัวนี้งาม พาพี่พาน้องเบิ่งงัวราคา103เวลาต่อก็ต่อให้ได้ ความสามไปนิดเดียวนะครับ แต่คันรอดคือสิยากอยู่ เบิ่งจากอาการ เพราะงัวเป็นงัว103นะครับ คันเราสิไปต่อรอดเลยมันสิยาก มันสิบ่ได้กันนะเว้า <laughs> สา ขายไปหลงว่ะ
เออ ขายอยู่บ้านเมื่อไป เอาไปสามโค้งไปขายหน่อยๆว่าน
โง
ขายต่ลาดบ้านย่างว่าน
นี่ หวานตัวนี้ อ๋อพี่น้องมีการซื้อขายอยู่ อันนั้นมาจากไสเนาะร้านถามมาจากอำเภอใดก็
เพิ่นยังซุ่มครับ
โอ้ยางซุ่มเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับมาจากยางซุ่ม ศรีเกต ถ้าบ่งัวแม่103งามๆงัวมื้อนี้ราคาพอฟังแฮงพี่น้อง ลูกตัวแรกพี่น้องลูกตัวผู้
แรกครับแข้งขา
จักเดือนนี่เอ้ยพอเดือนบ่นี่ครับ2 อาทิตย์บ่
ประมาณต้นเดือนนี่แหละ
โอ้ต้นเดือน56,000ครับราคาห้อง ต่อรองได้ ราคางัวมื้อนี้ พอฟังแฮงพี่น้อง แม่ได้135บวก ไทยกลางไทยใหญ่56,000หน้าคมนี่แม่มีเครื่อง 56,000 บาทราคาห้องครับต่อรองได้ งัว56,000ขาแข้งดีเนาะครับนี่
ครับแข้งขาดีหมดครับ
56,000 บาท ค่ะ 56,000แม่ เขาน่าฝากเบอร์ไว้บ่สะดวกบ่
ครับผม 093
093
435
435
9864
9864มาจากอำเภอ
ย่างซุ่มหน่อยครับนายห้อยสุพจน์ย่างซุ่มหน่อยครับ
โหยางชุมน้อยศรีสะเกษ ยางชุมน้อย หอมกระเทียมหลายๆเลย อ๋อพาเบิ่ง เบิ่งแม่สาวจัก สองตัว เบิ่งแม่สาวตัวแรกนี่ราคามันเท่าไหร่ครับนี่
47
47,000 บาท ห้องพี่น้องต่อรองได้140บวกครับสูงใหญ่ดี 47,000
วันนี้เขาจะไปได้ข้อไปไว้
ลำตัวยาวสี่โค้ง ใช่ 47,000ห้องเนาะพี่น้องต่อรองได้ เบื้องหน้า คมอยู่เครื่อง 47,000 บาท ราคาห้อง ยายมาคือตัวเดียวบ่
นี่สามตัวนี่
นี่
ตัวหนึ่งจากเซิงตัวสมเดี๋ยวตัวนี้ที่อุดปวดอยู่นี่
<laughs> เท่าใดค่ามันนี่
27ห้อง27
27 27,000ครับ ลูกหลายตัวแล้วล่ะ4 3 4ล่ะ 27,000เป็นงัวโค้งอะไรครับคุณ
ได้โอ้ไป
ของย่ายเพิ่นถามเท่าไหร่นี่
27เอาเดี๋ยวเอา
27,000
4 4 4 7พอได้
47,000ตัวนี้
47พ่อใหญ่47
ตัวนี้ 27,000
พร้อมผสมเราได้นั่นขึ้นแล้วแต่ว่าเขาบ่ผสม
อันสาวน้อยนะครับนี่
สาวน้อยจะได้2 2 5
25,000 13 เดือนปีนิดเดียวนี่
7
25,000หาเบิ่งหลากหลายครับ 25,000ยายมาสามตัว 47,000งามอยู่ ยายฝากเบอร์ไว้บ่สะดวกบ่
098
098
17 173
173
0353
0353อำเภอเมืองศรีสะเกษของนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ยาย เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่สาวเปรียบเทียบอีกตัวหนึ่ง104สาว104
งาม ตัวสั้นตัวส่วนดี
โอ้เปรียบเทียบแม่สาวสองตัว
แข้งขาก็งาม
ตัวห่างกับ45ตัวนี้ใหญ่ห้องใน41,000
41,000 41,000
รอดได้หลายปานใดก็ต่อให้พี่น้องฟังเบิ่ง
รอดได้อยู่จักเล็กจักน้อยอยู่
รอดได้จักหน่อย
เออ
300
โอ้วาง9,000มื้อนี้ละ
เอาได้อยู่1,000
เอ อ อืม
39,000มองเอาเลย
บ่ได้ห้องหลายนะห้องจ่อๆกัน
เออ ใหญ่
มันห้องผ่านหลาย โอ้ดอกแข้งขาก็งาม
เออ นี่
แม่หน่อยคนเว้ย
ขาแข็งใหญ่ของพ่อใหญ่อยู่พี่น้อง เออ
หนาดีอยู่
มองเอาเลย39,000นี่135บวกนี่ หางเป็นพุ่มเป็นพั่ว ลึกอยู่
ถ่ายงาม
39,000 บาท นี่ถ่าย
ว่าง41
มองเอาเลยเนาะใหญ่39
ครับครับ
เออ
บ่เอาก็ถามบ่เอาตัวหน่อย
ได้มาตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้
ครับครับมื้อนี้ได้มาตัวเดียว
เอามาจากบ้านหรือมาเอาอยู่นี่
มาจากบ้านมาจากบ้าน
ฮะ
กำลังเข้าตลาดเด้อ
เอาดีๆ เอามาจากบ้านหรือมาเอาอยู่นี่
บ่ มาแต่บ้านมาแต่
โอ้ มาแต่บ้านเนาะ แซวพ่อใหญ่เล่นเด้อพี่น้อง เออ ให้เบิ่งราคานะครับ มองเอาเลย 39,000 เออ
เอาตู้นะครับเด้อ เอาให้ตู้ตรงกลางนะครับ
มาจากไสก็มหา
มหา
มหายโสเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ
มันหมานเด้อ
เบอร์โทรก็อยู่ในหั่นละ
39,000 เออ พี่น้องคอมเมนต์มาเบิ่งเล่แม่ลูก 50,000 เออ ส้มป่อย ก็สิเบิ่งให้ ย้ายลูกจักตัวแล้วครับนี่
ลูกตัวเดียวครับ
โอ้ ลูกตัวเดียว ลูกแรกพี่น้อง
ลูกตัวเดียวมันมานำแม่มัน แต่ว่าตัวแรกจากตัวบ่แรก
เอ้ย มันลูกงามอยู่ เอ้ย นอนแล้วเมื่อย แม่สูงครับ ร้อย โอ้ 30 อยู่ครับ บวกลบนิดหน่อย ลูกตัวแรก เออ เล็บงาม นมงาม สีงาม 68,000 บาท 68,000 บาท เป็นราคาฮ้องครับ ต่อรองได้ แม่ลูก 68,000 เด้อ
เดี๋ยวมันนี่บ่เห็นกล้วยแค่อยู่พุ้นสิบอกคน
68,000 งาม ใหญ่แยกที่บอก 68,000 แป๊บหนึ่งพี่น้อง
แยก แยกครับ
แยกนี่ลูกเท่าไหร่ครับ
แยกลูกมันบอก ลูกมัน 29,000
ลูก 29,000 ลูก 30,000 แม่ก็สิเหลืออยู่สี่ เอ้ย
แม่มันสิเหลืออยู่ 39,000
39,000 ลูก 39,000 แม่ 39,000 แยก แม่ลูกนี่ 68,000 นะครับเนาะ เออ เล่ ตัวนี้ยังนี่อันแบงกัด
กัด
ลูกจักโตแล้วกัดนี่ครับ
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรก
เดียว
โอ้ลูกยังน้อยอยู่ตัวนี้จักเดือนลูก
3 เดือน
3 เดือนลูกตัวผู้บ่นี่
ตัวแม่
โอ้ตัวแม่ โอ้นอนอีกแล้วค่ามันเท่าไหร่ครับ
73
73,000บ่โชว์โตเลย 73,000 บาท
ย่างไปกับลูกดอกลูกมันน่ะย่าง
เป็นราคาห้องต่อรองได้ นะ เออ ลูกง่ายกว่าตัว <laughs> เลวกันเนาะตัวเลวกันไล่บ่ลงเลย 73,000ลูกตัวแม่ 3 เดือน โอ้ลำตัวยาวดี แบงกัด 135บวกครับ สูงเลย แม่ลูก 73,000 68,000พี่น้อง สองโคมมา
ไม่นั่นน่ะหรือไปบ้านลาม
มีการซื้อขายอยู่เด้อ
ของผมมีหลายตัวนะ
ของพี่ทั้งสองโคมเลยบ่
ของผมโคมนี่ครับ
โอ้โคมเล่ อ๋อโคมเล่ฝากเบอร์มาครับสะดวกบ่
093
093
056
056
9698
9698
ครับผม
จากสีขอ โอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับ พี่มาจากสีขอ ส่วนแบงกัดนี่เป็นของพ่อใหญ่ประทวนยายเอามาโคมเดียวบ่กัด
เอามาโคมเดียวแม่เหลืองแม่นึงแล้วก็
นี่ก็แม่นบ่นี่ อ้าวเท่าไหร่นี่
โอ้ยขายไปเถอะ
เล่อยู่ ลูกตัวแม่
กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว
งาม
คนซื้อยืนอยู่นี่ขายถูกกว่า
เฮ้ย
ทำไปด้วยครับ
เฮ้ยบ่ต้องทำไปก็ได้หรอก
เท่าไหร่ครับแม่ลูก
แม่นี่58
58,000
73
58,000
แม่นั่น47 500
58,000 บาท ลูกตัวแม่ ประมาณเขาดมตูมเลย3 เดือนครับ 58,000 บาทราคาห้องครับต่อรองได้เด้อแม่สูงครับ135บวก 58,000เอาเบอร์ให้เนี่ย
นี่064
064
094
094
5148
5148สีขอสุรินทร์
ครับผม
โอ้ยทายใหญ่เดือนเลยนี่ ว่าจะลืมกันแล้ว กัดเลยพี่น้อง ผิดวิธี อันตราย
มันบ่ได้สนยาก
เทคนิคนิดๆหน่อยๆ ขันไว้ขามันบ่ให้มันดีด แต่ก็อันตราย สีสันเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณที่ติดตามเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ หมานๆ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่